ครับมื้อนี้ลุงจงก็พามาเบิ่งพระอีกองค์หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ของลุงจงมีหลายครับของลุงจงมีหลาย มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งอีกองค์หนึ่ง องค์นี้เลยพี่น้อง ก็ลุงจงก็บ่ทันได้เคยเห็น เพิ่งเคยเห็นองค์นี้องค์แรกเนาะ เพิ่งเคยเห็นเพิ่งได้มา บ่แม่นเพิ่งได้มาดอกครับก็ได้มาเป็นปีแล้วล่ะ หลวงพ่อกลั่น หลวงพ่อกลั่นพระอุปัชฌาย์กลั่นวัดพระญาติ เป็นเหรียญสวยๆงามๆเด้อพี่น้อง เพิ่นเอิ้นว่าเหรียญฉลุเนาะ เหรียญฉลุ งามๆสวยๆงามๆอีกเหรียญหนึ่งครับ เหรียญฉลุ หลวงพ่ออุปัชฌาย์ กลั่นวัดพระญาติพ.ศ. 2469สวยๆงามๆเลยครับ เหรียญฉลุนี่ ในการสร้างในการสร้างนี่ลุงจงก็บ่แน่ใจเนาะว่าเพิ่นเฮ็ดแบบใด เพิ่นเฮ็ดเป็นพิมพ์มาจั่งซี้หรือว่าเพิ่นมาฉลุทีหลังคำว่าฉลุนี่คือต้องมาฉลุทีหลังเนาะพี่น้อง นี่ด้านหลัง อันนี้ด้านหลัง มาฉลุด้านหลัง มาฉลุทีหลังบ่แม่นฉลุด้านหลัง ลุงจงก็บ่รู้จักขั้นตอนดอกว่าเพิ่นเฮ็ดจั่งใด แต่ว่าไปเห็นแล้วก็รู้สึกว่า ฮะว่าแต่เคยเห็นจั่งซี้นะ ลุงจงก็เลย เช่ามาไว้ในครอบครองเนาะพี่น้องเนาะเอามาเรียนรู้หรือว่าเอามา ลุงจงเป็นคนชอบสะสมนะพี่น้องชอบสะสมแปลกๆ แปลกก็สะสมสวยงามก็สะสม มันเป็นจั่งใดล่ะคนมักสะสมพระน่ะพี่น้อง มักสะสมพระคันเห็นแล้วก็ถ้าเห็นแผงพระแล้วก็ต้องเข้าไป เบิ่งน่ะพี่น้อง เข้าไปเบิ่ง เห็นก็มันเห็นมันอดบ่ได้ดอกอดที่สิเช่าหาบ่ได้เพราะว่า คนมันชอบเนาะคนชอบ ก็ให้เบิ่งความสวยความงามทางด้านหลังนี่ก็สิมีตัวหนังสืออยู่เด้อพี่น้อง ก็สิเขียนว่าที่ระลึกในการไปจั่งซี้ล่ะแต่ว่าตัวหนังสือมันหายเนาะ อาจสิว่าเป็นการฉลุที่บ่มีฝีมือก็ว่าได้ หรือว่ามันเบาบาง มันบอบบางหลาย มันใช้งานไปมันอาจสิกระเทาะกระแทะ กระแทก หลุดหาย แตกสลายไปจั่งซี้ก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามันบ่ได้เลี่ยมไว้น่ะนะ ถ้าพูดถึงว่าเพิ่นฉลุแล้วปุ๊บ เพิ่นก็เลี่ยม หรือว่าใส่กรอบ ใส่กรอบ บ่ให้มันสัมผัสอิหยังกระแทกอิหยังมากมาย มันก็สิ ตัวหนังสือก็อาจสิเหลือครบไปจั่งซี้นะครับพี่น้อง ตอนนี้บ่เหลือครบ ที่ระลึกในการ นอหนูก็หาย สระอา รอเรือก็หาย ทางล่างก็มีเขียนว่าปฏิสังขรณ์เนาะ ปฏิสังขรณ์อุโบสถ ก็เอามาให้เบิ่งความสวยความงามนะครับ เบิ่งความสวยความงาม เบิ่งความแปลกก็ว่าได้ หรือว่าบางคนมีความรู้ หรือว่ามีความรู้ มีประสบการณ์ทางด้านเหรียญของหลวงพ่อกลั่น ก็ลุงจงก็บ่มีประสบการณ์ บ่มีความรู้นะครับพี่น้อง ก็ต้องขอโทษขออภัยนำเนาะ ลุงจงเป็นแค่นักสะสมเด้อพี่น้องเด้อ เป็นคนมักสะสมแล้วก็เอามาลงให้เพื่อนๆได้เบิ่งนำแค่นั้นเองเนาะพี่น้องเนาะ ที่จริงแล้วก็น่าสิเป็นเหรียญประกบเนาะ ประกบ น่าจะเป็นเหรียญหล่อแบบประกบพี่น้อง เพราะว่าด้านข้างมีร่องรอย ร่องรอยประกบ ต้องไปศึกษาเนาะพี่น้องเนาะ ต้องไปศึกษา ต้องไปหาความรู้ ลุงจงก็เคยได้ยินอยู่ดอกว่าเหรียญหลวงพ่อกลั่นวัดพระญาตินี่ เป็นเหรียญแบบหล่อแบบประกบพี่น้อง ประกบแผ่นหน้าแผ่นหลัง แล้วก็มีฮอยเทชนวน นี่ ราคาแพงเด้อพี่น้องเด้อ หลวงพ่อกลั่นนี่ เห็นเซียนเขาว่าก็เป็นหลักล้านคือกันเด้อพี่น้อง หลวงพ่อกลั่นวัดพระญาติ ราคาหลักล้านคือกันครับ เพราะว่าบ่แม่นธรรมดา บ่แม่นธรรมดา พุทธคุณก็มีการเว้าต่อกันมาก็คืออยู่ยงคงกระพันพุ้นติพี่น้อง บ่ธรรมดาเนาะครับเนาะ ลุงจงก็มีไว้ครอบครองอีกหนึ่งเหรียญเนาะครับเนาะ สวยๆ งามๆ เลย ลุงจงก็บ่ค่อยว่างถ่ายทอด ถ่ายวิดีโอตอนกลางวันนะครับเนาะ บางมื้อก็เลิกงานมาค่ำแล้วก็จั่งมาถ่ายลงให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเนาะ มื้อใดลง มื้อใดอยู่บ้านก็เดี๋ยวสิลองไลฟ์ให้เบิ่งอยู่ดอกครับ เดี๋ยวมื้อใดอยู่บ้านก็เดี๋ยวสิลองไลฟ์สดให้เบิ่งอยู่ ว่างๆ ก่อน มื้อนี้ก็เบิ่งเป็นวิดีโอไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งเหรียญสวยๆ งามๆ นำกัน ลุงจงก็สิค่อยทยอยลงให้เบิ่งเรื่อยๆ ครับ เพราะว่าลุงจงมีหลายคณาจารย์ มีหลายเกจิอาจารย์นำกัน อ่ะ ส่องให้เบิ่งก่อนหน่อยหนึ่ง เบิ่งความสวยความงามดูว่าเป็นจั่งใด อันนี้ขยายสุดแม็กซ์ ก็ได้จั่งซี้เด้อพี่น้อง ก็สวยงามอยู่ครับ ลุงจงส่องแล้วก็ชอบเนาะ ก็ชอบตั๊วจั่งเอามาเนาะ จั่งเช่ามาเนาะ ก็ประมาณนี้แหละครับ ความสวยความงาม เดี๋ยวลุงจงลองลงกล้องลองเบิ่งว่าเป็นจั่งใด บ่ค่อยเห็นนะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเงาของโทรศัพท์มันไปบัง อ่ะ ก็เบิ่งขยายกล้องสุดแม็กซ์เอาเนาะ ประมาณนี้แหละครับ สวยงามอยู่ พระนี่ก็ต้องส่อง เอากล้องมาส่องเบิ่งความสวยความงามนะครับ เพราะว่ามันจั่งคล้ายๆ ว่ามันเป็นจั่งใดล่ะ มันเป็นความสุขอีกรูปแบบหนึ่งเนาะ สำหรับผู้ที่ชอบส่องพระ ต้องใช้กล้องส่องเบิ่งความสวยความงาม เบิ่งเนื้อหาสาระ เบิ่ง คือออกเป็นทองๆ เด้อพี่น้อง เหรียญนี่ เดี๋ยวมื้อหน้า เดี๋ยวมื้อหน้า เดี๋ยวลุงจงอยู่บ้าน เดี๋ยวสิส่องให้เบิ่งยามมื้อเว็น เดี๋ยวสิพาส่องยามมื้อเว็นเนาะ มื้อนี้อุปกรณ์บ่พร้อมครับ ก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมื้อหน้าลุงจงสิพาส่องยามมื้อเว็น องค์นี้ สำหรับองค์นี้เนาะ ความสวยความงาม ผู้ใดอยากเบิ่งก็ทักมาก็ได้ ผู้ใดสนใจอยากเบิ่งเป็นพิเศษก็ทักมา ทักไลน์ ทักเบอร์โทรศัพท์มาก็ได้ครับ เบอร์โทรศัพท์กับเบอร์ไลน์อันเดียวกันเด้อพี่น้องเด้อ 0968295218 ครับ เบอร์เดียวกัน ทั้งเบอร์ไลน์ ทั้งเบอร์โทรศัพท์ ก่อนจบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กำลังใจลุงจงส่องพระอีกช่องหนึ่งแหน่เด้อพี่น้องเด้อ กดติดตาม ไว้แล้วก็กดกระดิ่งไว้เดี๋ยวลุงจงลงคลิปไปก็สิมีการแจ้งเตือนให้ได้เบิ่งก่อนหมู่เนาะพี่น้องเนาะ ตามนั้นล่ะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับสวัสดีครับ